สวัสดีลูกๆชั้นป สอง ทุกคนนะคะ พบกับครูนุ่นนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ในวันนี้นะคะครูนุ่นจะสอนเด็กๆนะคะ ในเรื่องของการสร้างโจทย์ปัญหานะคะะให้เด็กๆนะคะ เปิดไปที่หน้า เจ็ดสิบ นะคะ พร้อมกับครูนุ่นได้เลยนะคะ หน้า เจ็ดสิบ ตรงนี้นะคะ จะเป็นการสร้างโจทย์ปัญหานะคะ ซึ่งการสร้างโจทย์ปัญหาการคูณนะคะ ก็จะมีขั้นตอนนะคะอยู่ สี่ ขั้นตอนนะคะ อย่างเช่นในหน้า เจ็ดสิบ นะคะ เขาบอกว่าสร้างโจทย์ปัญหาการคูณจากจำนวนที่กำหนดให้นะคะ ซึ่งจำนวนที่เขากำหนดให้นะคะ มี สอง จำนวนนะคะ ก็คือเลข สี่ กับเลข สิบเก้า ใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยเราจะมีขั้นตอนนะคะ ในการสร้างโจทย์ปัญหาอย่างไรนะคะ เด็กๆไปดูขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เราจะต้องกำหนดความคิดรวบยอดทางคณิตศาสตร์นะคะ ความคิดรวบยอดทางคณิตศาสตร์เรื่องนี้เนี่ยก็คือการคูณนั่นเองนะคะ อ่ะ สเต็ปที่สองหรือขั้นตอนที่สองนะคะ ก็คือสร้างเรื่องราวจากจำนวนนะคะ เราเขียนเรื่องราวนะคะได้ว่า ซินีมีตุ๊กตา สิบเก้า ตัว เจนจิรามีตุ๊กตาหมีมากกว่าซินีอยู่ สี่ เท่านะคะ นี้ก็เป็นการสร้างเรื่องราวนะคะ มาดู ขั้นตอนที่สามนะคะ หรือสเต็ปที่สามนะคะ ตั้งคำถาม คำถามก็คือ เจนจิรามีตุ๊กตาหมีทั้งหมดกี่ตัว โจทย์ปัญหาการคูณนะคะ ก็เลยมีดังนี้ค่ะ อ่ะ ซินีนะคะมีตุ๊กตา สิบเก้า ตัว เจนจิรามีตุ๊กตาหมีมากกว่าซินีอยู่ สี่ เท่า เจนจิรามีตุ๊กตาหมีทั้งหมดกี่ตัวนะคะ และมาขั้นตอนที่สี่ หรือสเต็ปที่สี่นะคะ เราก็จะหาคำตอบนะคะ โดยการนำ สี่คูณสิบเก้า นะคะ ก็จะเท่ากับ เจ็ดสิบหก ดังนั้นเนี่ย เจนจิรามีตุ๊กตาหมีทั้งหมด เจ็ดสิบหก ตัวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนในการสร้างโจทย์ปัญหาการคูณจากจำนวนที่กำหนดให้นะคะ เด็กๆนะคะ เปิดไปหน้า เจ็ดสิบสอง เลยนะคะ เราจะสร้างโจทย์ปัญหาการคูณนะคะ แล้วก็หาคำตอบด้วยนะคะ ครูนุ่นจะทำข้อหนึ่งให้เด็กๆดูนะคะ แล้วเด็กๆก็ทำข้อสองเองเลยนะคะ อ่ะ เรามาดูในข้อที่หนึ่งนะคะ มีเลข มีตัวเลขหรือมีจำนวนอยู่สองตัวใช่ไหมคะ อ่า นั่นก็คือเลขสิบหกกับเลขเจ็ดนะคะ เอาง่ายๆว่าเด็กๆจะต้องนำสองตัวนี่แหละมาคูณกันใช่ไหม แต่ว่าเราจะสร้างเนื้อหาหรือว่าเรื่องราวยังไงดีนะคะ สร้างปัญหาสร้าง สร้างเรื่องราวนะคะ สร้างเรื่องราวแล้วก็จะมีคำถามของเรื่องราวว่าเราจะต้องเขียนคำถามยังไง พร้อมกับการหาคำตอบนะคะ ะอย่างเช่นครูนุ่นจะตั้งว่า มีใช้ไข่เจ็ดฟองในการทำเค้กหนึ่งก้อนนะคะ ก็จะเขียนว่า มี นะคะ มี ใช้ไข่ ใช้ไข่ เจ็ดฟองอ่าอันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวนะคะ ในการทำเค้ก ในการ ทำเค้ก หนึ่งก้อนอ่าหนึ่งก้อน อ่ะ ถ้าต้องการทำเค้กถ้าต้องการ ทำเค้ก เท่าไหร่คะเลขเจ็ดเราเอาไปแล้วลูกอ่าทำเค้กต้องเป็นเลขอะไรลูกอ่าทำเค้กสิบหก ใช่ไหมคะสิบหกก้อนอ่า เมย์จะต้องใช้ไข่ไก่กี่ฟองนั่นเองนะคะเมย์จะต้อง ใช้ ไข่ ไก่ อ่ะ ทั้งหมดกี่ฟองอ่าทั้งหมดกี่ฟอง อ่ะ ตรงนี้นะคะก็ให้เด็กๆเป็นยังไงลูกมันจะมีบรรทัดที่สามใช่ไหมคะเด็กๆอันนี้คุณนุ่นได้สองบรรทัดบรรทัดที่สามเนี่ยเราก็แสดงวิธีการหาคำตอบใช่ไหมนั่นก็คืออะไรลูกสิบหกก้อนก้อนละเจ็ดฟองจะเท่ากับเท่าไหร่อ่ะเด็กๆก็ลองไปทดนะคะอ่ะสิบหกคูณเจ็ดค่ะเจ็ด ห้า สามสิบห้า เจ็ด หก สี่สิบสองเอาเจ็ดคูณหกก่อนนะคะใส่สองทดสี่ เจ็ดคูณหนึ่งเป็นเจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ดนะคะก็คือจะต้องใช้ไข่ไก่ก็คือเท่าไหร่ลูกหนึ่งร้อยสิบสองฟองนั่นเองนะคะ อ่ะเราก็พอเราแสดงวิธีการหาคำตอบเสร็จนะคะอ่ะต่อไปเด็กๆก็เขียนคำตอบนะลูกคำตอบก็คืออ่ะเมนะคะ ต้องใช้ ไข่ทั้งหมด ไข่ทั้งหมด กี่อ่าหนึ่งร้อยสิบสองฟองนะคะแบบนี้เป็นต้นนะคะหรือเด็กๆจะเอาโจทย์ใหม่นะคะที่ไม่ใช่ตามครูนุ่นก็ได้นะคะแล้วแต่เราอันนี้คือครูนุ่นยกตัวอย่างนะคะดังนั้นให้เด็กๆทำในส่วนของข้อที่สอง อ่าจัดการทำเองได้เลยนะคะ อ่ะทีนี้เด็กๆเปิดไปที่หน้าเจ็ดสิบสามนะคะซึ่งหน้าเจ็ดสิบสามเนี่ยมันจะเป็นการอะไรคะเติมตัวเลขแสดงจำนวนลงในช่องว่างเอ้ยง่ายมากเลยนะคะเดี๋ยวครูนุ่นจะทำข้อหนึ่งให้เด็กๆดูจากนั้นให้เด็กๆทำในข้อที่สองเองนะคะอ่า เด็กๆมาดูในข้อที่หนึ่งค่ะ อ่าเด็กๆดูค่ะ ในข้อที่หนึ่งเนี่ยก็จะมีข้อความนะคะ เขาบอกว่าอะไร กี้มีจานอยู่จุดๆกี่ใบคะ เด็กๆดูจากรูปนะคะ แล้วก็นับเลยลูกว่ามีกี่ใบลูก ใบที่หนึ่ง ที่สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ มีจานอยู่กี่ใบคะ หกใบ แล้วก็เขียนเลขหกลงไปลูกหกใบนะคะ แต่ละใบมีบะจ่าง อ่า ตัวนี้คือขนมบะจ่างนั่นเอง แต่ละใบมีบะจ่างกี่ลูกลูก เด็กๆก็ดูจากรูปแล้วนับเลยค่ะ ลูกที่หนึ่ง ลูกที่สอง ลูกที่สาม และลูกที่สี่นะคะ แต่ละใบก็จะมีบ๊ะจ่างเท่าไหร่คะ สี่ลูกนั่นเองค่ะ อ่า จากนั้นนะคะ เราก็ทำยังไงลูก อ่า กี้จะมีบ๊ะจ่างทั้งหมดเท่าไหร่ ก็แสดงวิธีการทำตรงนี้นะคะ แสดงว่ามีจานอยู่หกใบ แต่ละใบมีบ๊ะจ่างสี่ลูก อ่า จับคูณกันค่ะ หกคูณกับสี่ ได้เท่าไหร่คะ อ่า เด็กๆตอบเลยนะคะ หก สี่ ยี่สิบสี่ นั่นเอง เก่งมากเลยนะคะ แสดงว่ากี้มีบ๊ะจ่างทั้งหมด ยี่สิบสี่ ลูกนะคะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ ให้เด็กๆทำต่อนะคะ ในข้อที่สองนะคะ เด็กๆทำต่อนะคะ ในหน้า เจ็ดสิบสอง และหน้า เจ็ดสิบสาม นะคะ อ่า สำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เด็กๆ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ